ยางแล้วก็ใส่
เหมือนกันไหมยางอันนี้แหวนรอง ใส่ผิดทางนะแหวน
นะ
อ้าวทำไมนี่มันตื้นอันนี้ทำไมมันลึกอันนี้มันตื้นอันนี้ลึกอ่ะ
ไม่รู้ดิ
ดูรูมันดิอันนี้ลึกอันนี้ตื้น
ไม่รู้ดิ
อันนี้เป็นยางนี่สเตนเลส
ไม่รู้ดิ
ยางสเตนเลสเหมือนกันแหละ
ดูข้างบน พร้อมยัง
เอา
อีกจ้ะ
เดี๋ยวเอียงแล้ว เอาลงก่อน เอาลงก่อนดี มันทะลุเลยเนี่ย เดี๋ยว โอ้แหวนลวงแล้ว มันต้องหมุนเข้านะ ตัวนี้มันใส่แกลกไม่ได้นะ
ได้ยังเข้ายัง
อ่ะ ยังไม่แน่นนะมาขันแน่เลย อ้าวแล้วไอ้ตัวนี้มันอยู่ด้านบนเหรอ เนี่ย ไม่ใส่ไปเหรอ
เอาไม่ใส่อ่ะ
เอา
เอาอะไรวะ
<laughs>
เอา
เอาแล้วจะ <laughs> มันอยู่ตัวไหนอะตรงเนี้ย
อยู่ด้านล่างนี่ดิ
<laughs>
ไม่ใส่ด้านบน
ก็ว่านั่นแหละ ก็ว่าอยู่มันใส่ตรงไหนวะ
ยกไปยกมาก็เมื่อยนะ เห็นยัง
เดี๋ยวดิมันยาวอะเกลียวมันยาวอะหมุน มันดึงออกไม่ได้มันต้องหมุนอย่างเดียวตัวนี้ ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะเสีย เอา
เดี๋ยวขับไปก็เสียงอะไรปุ้งเป้งปุ้งเป้ง
เออ <laughs> แล้วมาถอดรื้อใหม่อีก
เอาพร้อม
แหวนมันอยู่ด้านไหนก็ไม่รู้นี่
ด้านไหนก็ได้
อ่ะ
ลงยัง
เดี๋ยวกำลังใส่น็อตอยู่ อ่ะ ขันยังไม่แน่นดี เข้ามาขันอ่ะ
ไป พอดีเป๊ะ
ไม่เข้ามาเอาตอนเช้าก็ได้ไปตั้งศูนย์เขาต้องไปตั้งศูนย์อีก8 โมง9 โมง
แต่นี่ เราขันขึ้นไปอีก ขันข้างบนให้แน่น
เสร็จเลย ยังไม่ได้อาบน้ำด้วยทีนี้ อันนี้ ไม่สระ
เอาตัว อ่ะครับ คงจะประชุมกันนั่นแหละ
หืม
ว่า วันนี้เราจะมาดูเลือดกัน คงจะประชุม แน่นแล้วแน่นแล้ว
กันของกันชัก
ใส่อันนี้ก่อน จานมา จานดิบนะ
หืม
จานดิบ
กันโครงอ่ะไม่ใส่ล่ะ
หืม
ลูกหมากกันชักอ่ะ
เออจะเถียงช่างดิ